บอย ปกรณ์ประกาศก้อง หลังชิปปี้อวดยกใหญ่ ให้ดูรูปแซบทริปเที่ยวทะเล บอย ปกรณ์โพสต์รูปคู่ พร้อมประกาศก้อง ไม่ดู หลังชิปปี้ ศิรินทร์ทั้งอวด ให้ดูรูปแซบทริปเที่ยวทะเล ทำแฟนๆเชียร์สนั่น เป็นแฟนกันสักที หลังจากที่เงียบเหงาและไม่มีโมเมนต์มาให้ฟินกันไปสักพัก สำหรับคู่จิ้นที่แฟนๆลุ้นให้กลายมาเป็นคู่จริง อย่างพระเอกหนุ่มสุดเซอร์ มาดกวนบอย ปกรณ์ ฉัตรบริลักษ์ และนางเอกรุ่นน้องที่ขยันหยอดหนุ่มบอย อย่างชิปปี้ ศิรินทร์ ปรีดียานนท์ ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้กลับมาทำให้แฟนๆได้ยิ้มแก้มปริกันอีกครั้ง โดยหนุ่มบอยก็ได้โพสต์ภาพ คู่กับสาวชิปปี้ในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่น กลับมาก็คืออวดใหญ่ ดูรูปสุดท้ายหนูยัง ไม่ดูโว้ย และคาดว่าภาพที่สาวชิปปี้คะยั้นคะยอให้คู่จิ้นหนุ่มรุ่นพี่ไปดูนั้น ก็น่าจะเป็นภาพสวยๆแซ่บๆของสาวเจ้าในชุดว่ายน้ำเขียวสะท้อนแสง สุดแสบตา ในทริปเที่ยวทะเลล่าสุดอย่างแน่นอน เพราะก่อนหน้านี้สาวชิปปี้ก็ได้เสิร์ฟความสวยเซ็กซี่ในชุดว่ายน้ำ ก็แอบเห็นหนุ่มบอยเข้ามาคอมเมนต์แซวชิปปี้ใต้รูปถ่ายริมสระว่ายน้ำด้วยว่า ลงลายเยอะแยะ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มบอยหย่อนรูปคู่ชิปปี้ พร้อมลากเสียงยาวบอกไม่ดูไปแล้วนั้น ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวพระเอกหนุ่มกันยกใหญ่ บ้างก็ว่าหวง บ้างก็ตีความหนุ่มบอยว่า ไม่ดูแปลว่าดูแล้ว และออกตัวเชียร์ ออกตัวลุ้น ว่าเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ทั้งสองจะเปิดตัว ขยับความสัมพันธ์มาเป็นคู่จริงกันสักที